สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 16 กันยาครับผม มื้อนี้แน่นอนครับผม วันที่ 16 ก็เป็นมื้อเลขออกเนาะ ผมก็ผิดหวังตามเคยครับผม พ่อแม่พี่น้องผู้ใดหมานก็ดีใจนำครับผม บ่เป็นหยัง งวดนี้เฮาบ่ถืก งวดหน้าเฮาอาจสิถืกก็ได้ครับผม สู้ต่อไปเนาะ มื้อนี้สิมาผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับผม เห็นกะเพราอยู่หน้าบ้าน ฝนตกใส่ครับผม ยอดมันงามๆ ก็เลยสะออน ผัดกะเพรานี่ก็เป็นเมนูโปรดของผมแล้วนะ บ่ว่าสิไปกินอยู่ไส ไปร้านอาหารร้านใด ผมก็ต้องสั่งผัดกะเพราครับผม ว่าแต่มีส่วนผสมของใบกะเพรานี่แม่นแซ่บโลด ที่ผมปรุงรสไปก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำมันหอยครับผม นี่ล่ะครับผม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับผม บ่มีผิดมีถูกดอก ผู้ใดมักรสชาติแบบใดก็ปรุงตามใจชอบเลยครับผม ผัดไปผัดมาน้ำแห้งครับผม เติมน้ำล้างครกลงจักหน่อย ให้พอมีน้ำ ผัดของเฮาสิได้บ่แห้งเกินไปครับผม ผู้ใดเฮ็ดคือผมแหน่ เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วมักเติมน้ำล้างครกลงไปนะ ผู้ใดมักเฮ็ดคือกันกับผมก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผม ผัดเครื่องในไก่ของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินกับไข่ดาวกรอบๆ หุงข้าวฮ้อนๆ สุดท้ายนี้ผมก็สิฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ของผมแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม